แล้วต้นไม้ก็ยังเป็นร่มเงาให้กับเด็กๆ เมื่อเด็กๆปลูกต้นไม้ พอมันโตก็จะเป็นลักษณะนี้เลย ต้นใหญ่ๆ มีร่มเงาให้เด็กๆ ไว้อยู่อาศัยไม่ร้อนโลกของเราคะ ใบสีเขียวดอกสีอะไร ดอกมันใกล้จะบานแล้ว เดี๋ยวพอเราปลูกอีก 2-3 วันก็จะบาน ต้นพลับพลึง เด็กๆพูดพร้อมกันต้นพลับพลึง นี่จะมีใบลักษณะยาวมากๆเลย เคยเห็นใบไม้ยาวแบบนี้ไหมคะ คล้ายๆใบเตยวันพอมันออกดอกมาเราก็จะเห็นนะคะ ต่อไปก็จะเอาใส่ไว้ข้างล่างกระถางนะคะ แล้วก็เอาต้นไม้ลง แล้วก็เอาดินกลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตัวรดน้ำเวลาเราปลูกเสร็จเราก็ต้องช่วยกันรดน้ำให้ต้นไม้เจริญเติบโตนะคะ ลงกระถางนะคะ ในการปลูกต้นไม้นะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย กระถางต้นไม้เก่งมากปรบมือดังๆ ตอบถูก เดี๋ยวเราจะเอา อันนี้คือขั้นตอนแรกนะคะ ใครเป็นคนปลูกต้นพลับพลึงยกมือขึ้น ทุกคน
ค่ะ วันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมถ้าดอกบัวเนี้ยจะชอบอยู่กับแดด ถ้าอยู่กับแดดมากๆ จะออกดอก จะมีดอกสีอะไรคะ แล้วก็มีอะไรคะ มีต้นไม้ มีต้นไม้สำหรับที่เราจะปลูก ช่วยกันปลูกและต้องช่วยกันดูแลด้วยใช่ไหมคะ เด็กๆต้นไม้แล้วก็ใส่ปุ๋ยใช่ไหมคะ ในเมื่อเราไม่มีปุ๋ยแล้วก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ย บานดอกอะเวลารดสูงๆดอกก็จะกระจายแล้ว เองได้ใส่ดินเองได้ปลูกเองด้วย ในการปลูกต้นไม้ยังช่วยลดโลกร้อน
ค่ะวันนี้เรามาทำกิจกรรมด้านล่างกันนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมให้เด็กได้เรียนรู้ กิจกรรมนี้ชื่อ
หนูมีต้นมะขาม
อ๋อบ้านของรีมิกมีต้นมะขามนะคะ ต้นไม้
ดอกไม้
ต้นไม้ทำให้บ้านของเราเนี่ยร่มรื่นเห็นไหมครูสวยจะให้เด็กปลูกนี่ สวยมากเลย เขาชื่อว่าดอกอะไร ใครจะบานตอนที่แดดออกเขาชอบเวลาหน้าร้อน เขาเลยชื่อว่าคุณนายตื่นสาย เวลามีแสงแดดจ้านะคะ หรือแดดร้อนเนี่ยอะไรคะ กระถางต้นไม้เอาไว้ใส่อะไร ใส่อะไรก่อนอันดับสองคือนี่ อะไรคืออะไรคะ ต้นไม้ทุก เก่งมากเด็กๆบ้านเด็กๆเคยเห็นไหมคะ บ้านของใครมือขึ้น โอ้เดี๋ยวเรามาช่วยกันปลูกต้นไม้ให้สวยๆเลยทำได้ไหมคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปปลูกต้นไม้กันนะ ประโยชน์มากๆเลยดอกไม้ของเราเนี่ยเป็นดอกไม้ที่สวยงามเอาไปประดับบ้านของเด็กๆได้ทำให้บ้านของเด็กๆเนี่ยสวยงามแล้วก็ร่มเย็นน่าอยู่นะคะ ดอกคุณนายตื่นสายเดี๋ยวครูสวยจะเอาไว้ข้างห้องคุณครูเติ้ลทุกๆวันอังคาร
เริ่มแก่เวลาเดี๋ยวเราจะมาสังเกตดูว่า ดอกที่ออกมาจะเป็นสีอะไรคุณครูบอกแล้วดอกเรามีสีอะไรบ้างนะ สีขาวสีอะไรบ้าง สีขาวสีใบของเขามีสรรพคุณในการรักในการช่วยดับกลิ่นในร่างกายของเราไม่ให้มีกลิ่นเหม็น แล้วก็เมล็ดที่เขาออกมาตรงนี้ วิธีการขยายพันธุ์ของเขาเราจะมีด้วยกัน2วิธี คือการปักชำกิ่ง หรือการเพาะด้วยเมล็ด เวลาเราต้อยติ่งมีสีอะไรบ้างนะคะ สีเหลือง สีขาว สีม่วง ฟ้าประทานพร เราปลูกต้นฟ้าประทานพรไปนะคะ หรือที่เรียกง่ายๆคือ ต้นต้อยติ่งนั่นเอง เด็กๆได้ปลูกต้นไม้ได้ทำอะไรกันบ้างคะ ไหน
ได้
เราจะมาปลูกต้นไม้กันนั่นเอง เด็กๆเห็นต้นไม้ของห้องเราไหม ต้นไม้ต้นนี้ชื่อว่า ต้นพุทธรักษา ต้นพุทธรักษา ก็จะเอาดอกพุทธรักษานี่แหละ ไปมอบให้กับคุณพ่อนะคะ เป็นไม้มงคลที่หลาย ๆ บ้านชอบปลูก เพราะว่าวิธีการปลูกต้นไม้เราต้องใช้อะไรคะ ใช้อะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่ากระถาง เด็กๆพูดสิกระถาง กระถาง ษา แล้วก็เราวันที่เขาออกดอกเราจะได้รู้ว่าดอกเขาเป็นสีอะไรดีไหมคะ ถ้าดีเราเริ่มกัน ต้นพุทธรักษา ต้นพุทธรักษา น้องนายคะใส่ไหมครับ วันนี้เราได้ปลูกต้นพุทธรักษา
วันนี้เรามีกิจกรรมชื่อว่ารักธรรมชาติ พูดสิรักธรรมชาติ เด็กๆรักธรรมชาติไหมคะ ถ้ารักธรรมชาติวันนี้เราจะมีอะไรคะ ต้นกาต้นอะไรคะเขาเรียกว่าบัวรดน้ำแล้วก็มีอะไรเอ่ย กระถางต้นไม้นี้ดอกไม้ของเรา ลักษณะแบบนี้เด็กมอง เรียกว่า ดอกพุธ สุภโชค นี้ส่วนตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ข้างล่างนี้เขาเรียกว่าอะไรเยอะๆแบบนี้ สุภโชคเด็กๆเด็กๆมองนะว่าต่อไปต้นไม้ของเราก็จะเติบโตขึ้น มีใบเยอะๆ มีผลเยอะๆ มีผล มีดอกเยอะๆ แล้วก็จะเป็นไงคะ สวยงามมากๆเลยเจ้าค่ะ
ดอกพังพวยหรือดอกแพงพวย บ้านใครมีบ้างคะดอกไม้ชนิดนี้ มีไหมคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะ เคยไหมคะ เคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ปลูกต้นไม้ดอกไม้ไหมคะ อุปกรณ์ในการปลูกสำคัญเลยคืออะไรคะอันนี้เรียกว่าอะไร ผสมอะไร ผสมปุ๋ยผสม จากใยมะพร้าวมาแล้วนะ เป็นดินสำหรับปลูกต้นไม้ และมีอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งคืออะไรคะ ดินนะ ตักดินใส่กระถาง ขั้นตอนของเราก็คือ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆ ตักใช้พลั่วตักดินใส่ใน กระถางเสร็จแล้วก็เอา ดอกไม้สีม่วงกับสีขาวสวยไหมคะ สวย สวยแล้วเด็กๆมีความรู้แล้วด้านการปลูกต้นไม้ขั้นตอนของมันคือทำอะไรบ้างคะ เอาดินไหมคะ
บัวรดน้ำใช้บัวรดน้ำ
ต้องดูแลมันด้วยเข้าใจไหมคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะกลับไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังแล้วกลับมาช่วยคุณพ่อคุณแม่